การโยงเชือกลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยพยุงนะครับ เวลาลมโยก ก็จะทำให้ลูกเขาไม่หล่นนะครับผมรุ่นแรกบางลูกก็อยู่ประมาณสัก4 กิโลแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกสักประมาณกลางเดือนหน้าถึงปลายเดือนนะครับ ก็จะมีให้ตัดบ้างนะครับผม
พี่นัทคะถ้าเกิดว่าทุเรียนเราต้นใหญ่ขึ้นเนี่ยเราต้องขยายวงน้ำไหมคะ
ครับ ก็ ถ้าเกิดเป็นทุเรียนที่ยังไม่เอาลูกนะครับ สามารถขยายวงน้ำได้เต็มที่เลยครับ
บางท่านถามมาว่าเสริมรากมันดียังไงคะพี่นัท
เนี่ยข้อดีของเขาครับคือการยึดเกาะ กับดินนะครับ ป้องกันการโค่นล้ม แล้วก็ช่วยกันหาอาหาร บางคนบอกทำไมมีลูกยังใบไหม้อยู่ อันนี้คือมันไหม้ตั้งแต่ตอนทำดอกแล้วครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้เราจะพามาแนะนำนะครับ หรือพามาดูนะครับว่าการที่เราคิดอยากจะทำสวนทุเรียนเราต้องทำยังไงบ้าง เราจะต้องรู้จักอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ถ้าเรายังไม่มีพื้นที่ เวลาเราจะไปเลือกพื้นที่ เราควรจะเลือกพื้นที่ยังไงนะครับ ครับก็ถ้าเกิดว่าท่านที่อยากทำสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำแฉะน้ำขังนะครับ ให้เราไปเลือกที่ไร่ที่สวนก่อนอันดับแรก ทีนี้เรารู้ว่าทุเรียนชอบที่ไร่ที่สวนแล้วทีนี้ก็เป็นเรื่องดิน เรื่องดินที่ทุเรียนชอบนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเป็นดินแดง ดินลูกรัง ดินร่วนนะครับ ผม รองลงมาก็จะเป็นดินร่วนปนทราย ครับ ส่วนที่ทุเรียนจะปลูกแล้วขึ้นยากหรือ ใช้ต้นทุนเพิ่มขึ้นก็คือดิน เหนียว ดินทรายจัด แล้วก็ดินตามท้องนาทีนี้ แต่ทีนี้คนส่วนมากก็บางที มีพื้นที่ดินนาแต่อยากปลูกทุเรียน ก็มีวิธีการคือหนึ่งอย่าไปเลือกในเขตดินเปรี้ยว เอาเป็นดินนาปกติธรรมดา ถ้าดินเปรี้ยวดินเค็ม ทุเรียนจะไม่ชอบ รวมทั้งน้ำด้วยนะครับ ถ้าเป็นดินเปรี้ยวดินเค็ม น้ำเค็ม น้ำก่อย ทุเรียนจะไม่ค่อยชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกซื้อที่ในการทำสวนทุเรียนจริง ๆ ก็ขอให้เลือกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับผม อันไหนไม่ดีเราก็ไม่เอา แต่ถ้าเป็นที่ที่ท่านจะทำธุรกิจอื่น และอยากจะปรับปรุง มาทำปลูกทุเรียน อันนี้ก็สามารถปรับปรุงได้แต่ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ทีนี้อย่างสวนทุเรียนของผมอันเนี้ยเป็นทุเรียนที่ มีแปลงขนาดเล็กนะ แปลงนี้จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ5ไร่ 5 ไร่ก็ปลูกทุเรียนแค่ประมาณ4ไร่นะครับผม ระยะปลูกของแปลงนี้นะครับ ก็ปลูกอยู่ที่ระยะ6 คูณ 6 เมตรนะครับ ตัวนี้ปลูกมาแล้วเข้าปีที่7นะครับผม เป็นลูกมาแล้ว3ครั้งนะครับ อันนี้ ปีนี้ก็ ระยะอยู่ประมาณ70วันนะครับ ตัวนี้70วัน ผลก็โตแล้วนะครับ ทีนี้ลมแรง มีปัญหาเรื่องลมแรงนะครับ ลมแรง ลมโยกก็หักฉีกขาดฝนตกหนัก ถ้าเราไม่ห่อ เราไม่ล้างเชือก เราไม่โยงเชือกนะครับ มันก็จะขาดนะครับผม อันนี้การดูแลตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 70% นะครับ ไม่ได้เต็มร้อย หญ้าของแปลงนี้ก็คือเน้นการตัดหญ้า ไม่เน้นฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ยกเว้นในกรณีที่เราทำไม่ไหวจริงๆ เราก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เรื่องการปลูกทุเรียนนะครับ ปัญหาที่เจอ อาจจะพูดไม่เรียงลำดับไปนะครับเดี๋ยวบางท่านก็มีระยะไหนท่านก็เผื่อตรงออกของท่านท่านก็ดูเอาละกันนะครับผม อย่างปัญหาที่เจอนะครับอันเนี้ยลำต้นทุเรียนแบบนี้ถือว่าเป็นลำต้นที่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็คือการขยายของ ทางเดินน้ำเลี้ยงของต้นนะครับผมเรียกว่าเปลือก ตรงเนี้ยก็คือสมบูรณ์มากก็คือจะขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้ ครับแต่ลำต้นจะต้องไม่มีแผลนะครับ ไม่มีแผลไม่มีน้ำไหลเยิ้มออกมา ครับส่วนอันนี้ที่แตกแห้งตรงนี้นะครับอันนี้ก็เกิดจากว่าเมื่อก่อนบริเวณนี้มีร่มเงาของต้นไม้อื่นที่เราปลูกไว้แซมกันแล้วเราก็ตัดกิ่งเขาออกไปพอแดดส่องเข้ามาตรงเนี้ยก็เกิดการเกิดความร้อนเกิดการเผาไหม้ของเขาแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ธรรมชาติเขาจะไม่ค่อยเป็นไรเขาก็จะรักษาตัวเองได้หายแบบนี้ครับไม่ได้ฉีดยาอะไรนะครับเนี่ยเนื้อไม้เขาก็จะงอกขึ้นมาชนกันใหม่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าท่านใดกลัวจะเป็นเชื้อราจากฝนจากน้ำขังนะครับก็สามารถใช้ยาลาพวกโพพาโมคาบแล้วก็ยาแมลงนะครับพวกฟิโปนิลนะครับผสมน้ำฉีดพ่นได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ ครับบริเวณนี้ ส่วนเรื่องใบนะครับที่เห็นเป็นรูแบบนี้นะครับเป็นขาด เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คืออาการของเพลี้ยนะครับ แต่เพลี้ยที่กินเนี่ยคือมันกินประมาณ 10-20% ซึ่งเราไม่ต้องฉีดยามากเรารับได้ลักษณะนี้เราก็ปล่อยให้เขากินไปบ้างไม่เป็นไร ครับแต่ถ้าเกิดว่าทุเรียนยังเล็กอยู่อันนี้ก็ไม่ควรปล่อยให้กินนะครับเพราะว่าจะมีผลเรื่องการเจริญเติบโตแต่ว่าทุเรียนเราเนี่ยปลูกระยะเนี้ย6 คูณ 6 เมตรซึ่งค่อนข้างจะใกล้กันนะครับ มันกินไปบ้างก็ชะลอการเจริญเติบโตไปบ้าง อันนี้ก็คือเรารับได้เราก็ปล่อยให้เขากินไป อันนี้ก็มีหนอนนะครับเนี่ย นี่ครับหนอนกินจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ใบที่ลักษณะถูกหนอนกินเมื่อตอนเป็นใบอ่อนใบเพอันนี้จะเป็นเรื่องของธาตุอาหารที่เราบังคับเขานะครับเราบังคับไม่ให้เขาใบใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเขาใบใหญ่เขาก็จะทำให้ลูกอาจจะมีปัญหาต่อลูกได้ ครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังเร่งเลี้ยงลูกนะครับผม อันนี้เพิ่งเริ่มออก ครับ ต้นนี้ที่อยู่ใกล้อันนี้เขาจะอยู่ใกล้ต้นไผ่นะริมรั้วจะเป็นต้นไผ่ จะเป็นต้นไม้อื่นนะครับซึ่งทุเรียนกับไผ่เขาจะไม่ค่อยถูกกันเลยเขาอยู่ใกล้กันเนี่ยคือทุเรียนจะแพ้ไผ่ แพ้ยูคาแพ้ยางพารานะครับ เราก็จะต้องมีการ เว้นระยะห่างจากต้นไผ่ประมาณอย่างน้อยอยู่ประมาณสัก10 เมตรถ้าเกิดไผ่มีอายุที่มากขึ้นนะครับครับเมื่อกี้เห็นเพี้ยเห็นหนอนแล้วนะอันนี้ให้ดูลายแดงครับอันนี้คืออาการที่ถูกลายแดงเข้าทำลายเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับเนี่ย อาการลายแดงกินใบจะเป็นด่างๆเหมือนมีคราบแป้งติดนะครับผม การปลูกนะครับถ้าจะให้ได้ผลดีและให้มีอายุยืน ลดการเกิดโรคทางดินนะครับแนะนำให้ปลูกแบบยกโคก ส่วนของผมแปลงนี้มาปลูกแซมไม้อื่นอันนี้เป็นการปลูกแบบพื้นเรียบนะครับเพราะว่าเอาดินเข้ามาไม่ได้เนื่องจากว่ารถเข้าไม่ได้นะครับผม ก็ปลูกจากต้นละประมาณ500 บาทนะครับอันนี้เป็นไม้เสริมรากทุกต้น ต้นประมาณหน้าอกเรานะครับเมื่อสมัยก่อนที่ผมปลูกไว้ช่วงแรก ก็จะอยู่ประมาณระยะนี้สปริงเกอร์น้ำที่นี่น้ำไม่แรงนะครับเราก็จะทำวาล์วแยกไว้แบบนี้ครับ เพราะว่าปั๊มใช้เป็นปั๊มเล็กๆนะครับน้ำไม่พอแล้วก็ตั้งหัวสปริงเกอร์ที่3หัวต่อต้นนะครับ หรือจะตั้ง2หัวแบบนี้ก็ได้ซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้นะครับ การที่เราต้องโยงทุเรียนนะครับโยงลูกของเขานะครับผม ต้นนี้ก็มีประมาณสัก40ผลนะครับด้านล่างๆอันนี้ก็หล่นหมดนะครับ ก็ติดอยู่ด้านบนๆนะครับเพราะว่าด้านบนนั้นติดเยอะ ครับการโยงเชือกลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะช่วยพยุงนะครับเวลาลมโยกก็จะทำให้ลูกเขาไม่หล่นนะครับผมขั้วไม่ขาดเวลามันแกว่งครับทุเรียนมันชอบขาดชอบแกว่งครับ แต่ละรุ่น ก็ จะมีขนาดผลที่ไม่เท่ากันนะครับของผมนี่ก็ไว้ที่ติดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นประมาณ 2-3 รุ่นนะครับแต่ว่าอยู่คนละต้นต้นเดียวกันส่วนมากเต็มที่ก็จะมีแค่2รุ่นนะครับ3รุ่นรุ่นเล็กก็จะไม่ค่อยอยู่ครับ การปลูกทุเรียนนะครับไม่ควรจะปลูกชิดกันมากนะครับถ้าปลูกชิดกันมากก็จะมีกิ่งแห้งตายไปกิ่งไม่โดน แสงไม่โดนแดดนะครับ ครับอย่างต้นนี้ห่อก็ยังไม่เสร็จดีนะครับอันนี้ก็มีแต่บันไดไม้ยังไม่มีบันไดเหล็กมาขึ้นยืนห่ออย่างนี้ครับมันห่อ ไม่สะดวกครับอันนี้ก็ต้องใช้บันไดขึ้นมาห่อ ครับอันนี้ซึ่งเราเห็นว่ามันอยู่ข้างล่างนะครับมันอยู่ด้านล่างเดี๋ยวค่อยมาไล่ห่อทีหลังนะครับ มาไล่ห่อทีหลัง กำลังแรงงานในการห่อวันนี้ก็มีเต็มที่เลยครับ2คน ไล่โยงทุเรียนนะครับ อันนี้ก็ลูกรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกบางลูกก็อยู่ประมาณสัก4 กิโลแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกสักประมาณกลางเดือนหน้าถึงปลายเดือนนะครับก็จะมีให้ตัดบ้างนะครับผม ที่นี่ บางกิ่งนะครับโยงแล้วไม่อยู่นะครับจะต้องใช้ไม้ไผ่นะครับ ค้ำแบบนี้นะครับ ที่นี่จะมีไม้แบบนี้นะครับไม้เลี้ยงก็ใช้แค่ไม้เลี้ยงนะครับแต่บางพื้นที่ต้นใหญ่โตกว่านี้ก็จะต้องใช้เป็นไม้พวกลำมะลอกไม้ไผ่ตรงนะที่ลำใหญ่ ครับผมสิ่งที่ต้องระวังนะครับหลังจากที่เป็นลูกแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของลมโยกเรื่องของพายุเรื่องของฝนนะครับเรื่องของลมพัดที่จะทำให้ลูกหล่นได้ผิวของลูกนะครับเรื่องของเพลี้ยต่างๆนะครับก็จะ มารบกวนนะครับพวกเพลี้ยแป้ง แล้วก็ หนอนเจาะลูกนะครับลูกไหนถ้าติดกันนะครับก็อาจจะมีหนอนเจาะได้นะครับผม บริเวณโคนต้นนะครับเราก็ควรตัดให้ โล่ง อาจจะไม่ต้องโปร่งซะทีเดียวระยะนี้ถามว่าฉีดยาฆ่าหญ้าได้ไหมระยะนี้ก็ไม่แนะนำให้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับบริเวณโคนต้นนะครับผม
พี่นัทคะช่วงนี้ให้น้ำยังไงนะคะ
ตอนนี้น้ำที่ผมเปิดอยู่นะครับตรงนี้ก็ให้ที่40นาทีนะครับเพราะว่า ตรงนี้มีสปริงเกอร์ถึง3หัวนะครับระยะนี้ก็น้ำเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับจาก30นาทีเป็น40นาทีครับ
พี่นัทคะถ้าเกิดว่าทุเรียนเราต้นใหญ่ขึ้นเนี่ยเราต้องขยายวงน้ำไหมคะ
ครับ ก็ ถ้าเกิดเป็นทุเรียนที่ยังไม่เอาลูกนะครับสามารถขยายวงน้ำได้เต็มที่เลยครับถ้าเราไม่กลัวเรื่องหญ้านะ
ค่ะ
ครับ ถ้าเกิดตอนแรกเราปลูกไว้ที่แรกนะวงน้ำเรามันแคบน้ำเราไม่แรงถ้าเรามีการปรับปรุงใหม่ครับเราก็ทำให้มันแรงขึ้นโดยการเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ก็ได้หรือเปลี่ยนปั๊มก็ได้นะครับถ้าของใครที่วงน้ำแคบเกินไป ครับผมแต่ถ้าช่วงที่เป็นลูกนะครับของใครที่มีวงน้ำที่เคยให้มาแบบไหนแล้วนะครับก็จะเพิ่มได้กว้างขึ้นอีกแค่นิดเดียวนะครับถ้าเพิ่มมากต้องดูระยะของลูกนะครับว่าอยู่ระยะไหน ครับถ้าอยู่ระยะบางระยะนะครับที่ตั้งแต่ลูกเล็กยังไม่พ้น60วันนะครับอันนั้นก็จะไม่ค่อยเพิ่มวงน้ำกันนะครับ ครับกิ่งไม้ที่มันผุๆหักๆที่มันไม่ได้มีโรคไม่ได้มีราอะไรมากนะครับผมก็จะหักมันทิ้งไว้เป็นตามนี้ก็ได้นะครับส่วนใบไม้นะครับใบทุเรียนหรือว่าหญ้าที่เราตัดนะครับเราก็จะเอาปิดไว้แต่เราจะไม่ไปอยู่ใกล้โคนต้นนะครับระยะโคนเราจะมาไว้ชายนอกนะครับเราก็จะไว้ตามลักษณะอย่างนี้นะครับ
พี่นัทคะในช่วงนี้ผลเขากำลังเริ่มจะโตนี่ช่วงนี้ก็มีฝนเข้ามา
ครับ
ฝนนี่จะทำให้ลูก
ถ้าเกิดเป็นลูกใหญ่แล้วพ้น 6-70 วันไปแล้วก็จะทำให้ลูกโตไว
อ๋อเป็นผลดี
ครับ แต่ก็จะได้ใบอ่อนมาด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแต่ใบอ่อนที่มาระยะผลโตแล้วไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
ครับยิ่งผ่าน80วันไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยตัดแล้วต้นนี้จะไม่ค่อยโทรมแต่ถ้าเป็นระยะตั้งแต่ไข่ไก่ กำปั้น ระยะพวกนี้ครับถ้า ฝนเยอะๆนะครับแตกใบอ่อนอันนี้มีโอกาสที่ผลจะหลุดร่วงได้เยอะมากครับผม
ค่ะ โดยรวมแล้วในช่วงนี้มีอะไรที่ต้องแบบ ดูแลเป็นพิเศษไหมคะพี่นัท
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็เรื่อง มีแต่เพลี้ยครับ เพลี้ยหนอนครับเรื่องใบอ่อนก็ ถ้าเกิดว่าใบเราเยอะใบเราหนาชั้นใบเราเยอะนะครับ ปลายใบอ่ะถ้าเราไม่อยากจะฉีด ส่งใบเร่งให้ใบให้แก่เร็วนะครับก็ปล่อยเพลี้ยจักจั่นให้มันกินไปเลย มันก็จะทำให้ใบมัน ลดการใช้อาหารจากลำต้นลงไปครับผม ครับอันนี้ก็ ระยะนี้นะครับเดี๋ยวเบ่งลูกแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะใส่เป็น15 5 20นะครับตัวนี้ซึ่งยังไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ใส่มาก็ยังเป็นสูตรเสมออยู่ครับ ใครที่อยากจะ ไม่อยาก ใช้เวลานานนะครับอยากจะปลูกทุเรียนให้ได้กินไวๆซึ่งใช้เวลาประมาณสัก2 ปี 2 ปีครึ่งนะครับ หรือปีครึ่งนะครับในการเป็นลูกเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุเรียนที่เราปลูกด้วยทุเรียนต้นที่เป็นไม้เข่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นต้นที่เราไว้ลูก ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับลูกก็อาจจะยัง ไม่ขยายดีเท่าที่ควรนะครับส่วนบางท่านเห็นว่าเอ้ยทำไมโยงลูกทุเรียนถึงเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือครั้งแรกที่ น้องเขามาโยงให้นะครับเด็กๆเพิ่งมาใหม่ครับรุ่นนี้ยังไม่เคยโยงทุเรียนเลยครับเพิ่งมาอยู่กับเราปีแรกนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ ไม่อยากปลูกทุเรียนแล้วก็ใช้เวลารอนานนะครับเพราะว่าบางคน อาจจะอายุมากก็ตามหรือว่าไม่อยากดูแลนานนะครับสามารถซื้อทุเรียนต้นที่โตๆลักษณะแบบนี้ไปปลูกก็ได้นะครับ อันนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับต้นที่เราเลี้ยงไว้ระยะไซส์ประมาณนี้นะครับซึ่งมีราคาอยู่ประมาณต้นนึงก็อาจจะเล็กกว่านี้บ้างนะครับเริ่ม 5,000 6,000 7,000 ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นทุเรียนเสริมรากนะครับซึ่งตอนที่ผมมาปลูกเป็นต้นที่อยู่ประมาณสักต้นละ 1,000 นะครับ ก็ใช้เวลาปลูกมาประมาณ2ปีมันก็จะโตเลยแต่ถ้าเราซื้อต้นน้องๆรุ่นนี้มาปลูกนะครับท่านปลูกไปอีกปีครึ่ง2ปีมันก็จะออกลูกเหมือนกันนะครับผม การปลูกนะครับระยะแรกนะครับเราก็ตั้งหัวน้ำแบบนี้ครับ ครับสำหรับคนที่มีน้ำน้อยนะครับเจาะจงนะครับก็ให้บริเวณ ทรงพุ่มให้โดนบริเวณตุ้มที่เราซื้อไปเนี่ยสำคัญเลยครับส่วนบริเวณด้านนอกนี้เป็นส่วนประกอบครับ ถ้าเราน้ำไม่ถึงน้ำไม่พอเราอาจจะ 2-3 วัน 4-5 วันให้ทีก็ได้แต่ระยะแรกนะครับ บริเวณข้างในคือส่วนสำคัญบริเวณส่วนนอกก็เป็นส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับผม ครับหลังจากปลูกแล้วนะครับก็ควรมีการคุมหญ้าคุมฟางมีการตัดหญ้าดูแลอย่าให้เขารกเกินไปนะครับเพราะว่าหญ้าก็จะเป็นตัวอุ้มน้ำอุ้มความชื้นประกอบกันถ้าเขาหนาเกินไปรกเกินไปก็จะเป็นตัวที่ เป็นที่อาศัยของเชื้อราหรือว่าดูดแย่งอาหารของต้นทุเรียนได้เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเราอยากให้ทุเรียนเรามีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับควรจะรักษาต้นมีการดูแลเรื่องแมลงเรื่องหนอนเรื่องการฉีดยาทั้งบริเวณต้นและก็ใบ ให้ดีนะครับถ้าดูแลเหมือนผมเนี่ยไม่ดีเป็นยังไงให้ดูครับเป็นอย่างนี้ อันนี้คือไม่ดีแต่ว่าไม่ดีเนี่ยคือมันอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับต้นทุเรียนของเราได้แล้วมันก็ มีการเจริญเติบโตต่อไปได้ไม่พิการไม่เสียครับส่วนตรงที่ที่ไม่ดีคือตัวนี้ครับเนี่ยเมื่อก่อนยอดนำก็คือตัวนี้ครับ พอตัวนี้ถูกเพี้ยกินเห็นไหมครับเพี้ยกินเนี่ยที่พอยอดมันด้วนนะครับแล้วมันจะทำให้ไม่โตพอตานี่เขาบอดน้ำเลี้ยงก็ส่งมาไม่ได้เขาก็มาแตกตาใหม่ออกมาตัวนี้ ตัวนี้เราสามารถตัดแต่งทิ้งได้ครับเนี่ยเราก็แต่งทิ้งได้ ตัดออกไปซึ่งถ้าเราตัดตั้งแต่แรกตัวนี้จะสวยกว่านี้อีกครับผม ครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่จะ ล่นระยะเวลานะครับในการปลูกทุเรียนให้ออกดอกแล้วก็ติดผลได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับเป็นต้นเสริมรากแบบนี้เราก็มีขายนะครับ อันนี้อีกหนึ่งต้นนะครับที่เราปลูกคู่กันไว้เนื่องจากของเดิมเราของเราตรงนี้เป็นต้นขนุนนะครับแล้วเราตัดขนุนออกไปมันก็เอาทุเรียนมาใส่แทนการปลูกที่แรกของเราก็เป็นแบบนี้ครับ แค่ดินลูกรังนะครับ ดินลูกรังเนี่ยเป็นหินลูกรังเลยเห็นไหมครับ เป็นเม็ดกรวดนะครับ ครับแล้วก็ พรวนดินตรงนี้เสร็จเอาต้นมาตั้งแล้วก็ดินกบแค่นี้เลยครับนี่ครับเราก็ทำแบบง่ายๆบางคนกลัวล้มนะครับเนี่ยดูต้นเสริมรากกลัวล้มไม่มีล้มครับ แน่นมาก
บางท่านถามมาว่าเสริมรากมันดียังไงคะพี่ณัฐ
เนี่ยข้อดีของเขาครับคือการยึดเกาะ กับดินนะครับป้องกันการโค่นล้มแล้วก็ช่วยกันหาอาหารข้อนี้เขาจะเก่งมากครับถ้าการเสริมราก
ถ้าเกิดว่าปลูกเสริมรากกับไม่เสริมรากพร้อมกันต้นเสริมรากอาจจะโตไวกว่าใช่ไหม
ถ้าตอนที่เรามาปลูกเนี่ยต้นที่เรามาปลูกมีขนาดเท่ากันนะครับต้นเสริมรากจะโตไวกว่าครับ
ค่ะ ส่วนการติดผลก็ไม่ต่างกันใช่ไหมคะ
การติดผล ต้นเสริมรากเนี่ยถ้าต้นเขามีขนาดที่ใหญ่กว่าเขาก็ต้องติดมากกว่า
ค่ะ
และการฟื้นต้นของเขาเนี่ยไม่ค่อยโทรมฟื้นง่ายกว่าให้ดูต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะครับเกิดจากต้นนี้เป็นเชื้อรานะครับเขาเรียกว่าเน่าคอดินนะครับอันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาเน่าเขาเป็นนานแล้วนะครับแต่เราก็มารักษาเขาไว้แต่น่าจะ ไม่เอาแล้วต้นนี้เพราะว่าระยะมันใกล้กันเกินไป
ถ้าเกิดว่าจะเอานี่มีวิธีรักษาเขาไหมคะพี่ณัฐ
ก็รักษาโดยการถากเปลือกแล้วก็ทายา ครับ แล้วก็ น้ำเนี่ยพอดีมันเนี่ยเป็นหลุมเขาเนี่ยมันขังบริเวณนี้นี่ผมเอาดินมาใส่เมื่อปีที่แล้วครับใส่ไปตรงนี้ แต่เมื่อก่อนตรงนี้คือเราปลูกไว้คือมันเยอะครับเนี่ยอันนี้ก็ระยะมันห่างกันแค่ประมาณไม่ถึง4 เมตร ครับเมื่อก่อนก็ตรงไหนสวยแล้วก็ขุดขายแต่พอตอนหลังมามันได้มีระยะอันนี้มาปลูกเป็นระยะของ ช่องว่างพอดีแล้วก็เลยไม่ได้จัดการออกบางคนบอกทำไมมีลูกยังใบไหม้อยู่อันนี้คือมันไหม้ตั้งแต่ตอนทำดอกแล้วครับ ตั้งแต่เราอดน้ำทำดอกช่วงแรก ครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูผลของต้นนี้นะครับอันนี้ก็คือจัดการว่าเยอะเกินไปเลยครับผลต้นนี้เยอะมาก
ต้นนี้10 กว่าปี
ครับผม10 กว่าปีต้นนี้ก็ให้ปีหนึ่งอยู่ประมาณ90 ถึง 120 ผลนะครับ ผลก็ไม่ใหญ่มากครับ3 ถึง 5 โลครับต้นนี้ แต่ตอนนี้ณวันนี้ยังไม่ได้วันนี้ยังมีประมาณแค่อยู่ประมาณสัก 2-3 โลครับ
ทุเรียนนี่อายุยิ่งเยอะยิ่งอร่อยใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับยิ่งเยอะยิ่งอร่อยยิ่งต้นสมบูรณ์น้ำดีๆรักษาต้นให้สวยๆนะครับ คุณภาพก็จะดีแต่ถ้าต้นเขาเป็นโรคต้นเขาไม่สบายเขาป่วยนะครับ คุณภาพของเขาก็จะลดลงนะครับเนื่องจากการดูดซับธาตุอาหารไปเลี้ยงค่อนข้างจะน้อยลงนะครับ ครับลักษณะของ วงน้ำนะครับ สังเกตดูนะครับ เราจะให้สี่หัวเลยนะครับ ตีให้ทะลุออกชายพุ่มเสมอชายพุ่มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของให้น้ำทั่วถึงอย่างเพียงพอ เพราะว่ารากของทุเรียนนะครับ เวลาหน้าฝนเนี่ยเขาจะแตกไปทั่วเลย เพราะว่าไปตามความชื้น แต่ถ้าหน้าแล้งเราให้น้ำบางด้านที่มีรากแต่น้ำไม่พอนะครับ รากเขาก็จะเริ่มหยุดการทำงานก็จะสั้นลงนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ การหว่านปุ๋ยการให้น้ำนะครับ ก็ให้เพียงพอให้รอบๆนะครับ ก็จะส่งผลให้ทุเรียนนั้นงามขึ้น และระยะเวลาการใส่ปุ๋ย แต่ละรอบแต่ละครั้งของแต่ละดินก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ลองเอาไป หลังจากที่ท่านใส่ปุ๋ยแล้ว ท่านลองตรวจดูนะว่าใส่แล้วนะมันมีความแตกต่างไหมมันถอดยอดขึ้นมาไหมมันงามขึ้นไหมถ้าใส่ไปแล้วมันยังเหมือนเดิม ไม่เคยงามเลยไม่ดีเลย ท่านก็ควรหาวิธีการปรับปรุงนะครับ เพราะว่ายิ่งเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ การใช้ปุ๋ย หนักๆนะครับ ก็ดินก็จะเริ่มมีค่าเป็นกรดนะครับ ก็ส่งผลเสียต่อระบบรากของทุเรียน และก็การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ที่ติดตามชมทางช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ EP นี้